สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับครูชฎาภักดิ์ลูกเมืองคนเดิมนะคะ ครูประจำวิชาสังคมศึกษาค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาดูในหัวข้อเรื่องผลกระทบของการแข่งขันทางการค้าซึ่งต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ การแข่งขันทางการค้าอาจสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เช่น ผู้ผลิตหรือผู้ขายนำทรัพยากรมาใช้มากเกินความจำเป็น เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค หรือผู้ซื้อที่มีไม่จำกัด ส่งผลให้สิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรมลง ค่ะ ผู้ผลิตหรือผู้ขายลดต้นทุนการผลิต เพื่อให้สินค้ามีราคาถูกลง ส่งผลให้สินค้าไม่มีคุณภาพ ทีนี้มาดูเหตุผลที่ทำให้ราคาสินค้าลดลงนะคะ 1. ผู้ขายสินค้าชนิดเดียวกันมีหลายราย 2. ผู้บริโภคมีทางเลือกมากขึ้น ทำให้สินค้าราคาถูกลง การลดราคาสินค้าจะทำให้ขายสินค้าได้มากขึ้น ค่ะ มาดูวิธีการเลือกซื้อสินค้าที่ลดราคาอย่างเหมาะสมนะคะ 1. สินค้าที่มีคุณภาพดี 2. สินค้าที่ตรงกับความต้องการ 3. สินค้าที่มีประโยชน์ใช้สอยคุ้มค่า ค่ะ การโฆษณาสินค้า การโฆษณาสินค้าเพื่อเป็นการจูงใจให้ลูกค้าซื้อสินค้าจำนวนมาก ค่ะ วิธีการเลือกซื้อสินค้าตามโฆษณานะคะ 1. สินค้ามีคุณภาพจริงตามที่โฆษณา 2. สินค้ามีราคาไม่แพงเกินไปนะคะ ผลกระทบของการแข่งขันทางการค้า ผู้ผลิตสินค้าหลายรายแข่งขันกันก่อให้เกิดผลดีต่อผู้บริโภคหรือผู้ซื้อดังนี้นะคะ 1. ผู้ซื้อมีโอกาสเลือกซื้อสินค้าตามความพอใจ 2. เกิดการพัฒนาคุณภาพสินค้าและบริการมากขึ้น 3. ช่วยให้สินค้าและบริการมีราคาต่ำลงค่ะ จากใบความรู้นี้ให้นักเรียนทำใบงานในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ